วันนี้บางกอก FC ครับเจ้าบ้านก็มาในชุดสีแสดสลับดำนี่แหละครับส่วนทีมเยือน จันทบุรี เกมในครึ่งแรกครับ เริ่ม เป็นฝั่งของจันทบุรีครับเคลียร์ลูกเล่นก่อนครับบุกจาก ความยาวขึ้นมาข้างหน้าโรดิโกมาราเยา ไหลคืนมาณัฐวุฒิสุขสุมเข้าซ้ายยิงโอ้โหติดบล็อกแล้วก็หลอกโอ้โหบอลออกหลังไปครับ
น่าได้จริงๆครับลูกนี้ในช่วงต้นเกมของจันทบุรี
ธรรมยุทธเพื่อนวิ่งทำทางให้กับทางมารัญเยาแตะดีเข้าไปในกรอบเขตโทษเปิดเรียดแล้วก็จังหวะซ้ำเรียบร้อยครับจังหวะนี้กนกพลปุษปาคมครับซัดให้จันทบุรีขึ้นนำไปแล้วครับ 1-0 ครับ
เข้าทางของกนกพลนะครับ ติดเซฟก่อนนะครับณัฐพงศ์ ปัดบอลออกมาแล้วมันไปเข้าทางผู้เล่นของจันทบุรีชาร์จ
เป่านกหวีดบนเวลาแข่งขันในครึ่งแรกครับแปะให้กับณัฐวุฒิสุขสุ่มเข้าขวาไม่ยิงเลือกยิงซ้ายติดเซฟจังหวะซ้ำแม่แปะคืนมา แล้วก็ได้หยอด จะยิงเลยครับกนกพลแต่ไม่มีสูตรหรือเปล่าเปลี่ยนจุดแล้วก็เลือกยิง บอลพุ่งแรงแต่ว่าปวีเรียกบอลปล่อยให้กับทางดูดูดีมาได้จี้ดูดูดีมาเข้าขวาดูดูดีมายิงโอ้โหบอลไปตรงตัวสุภวัฒน์รับไม่ได้มารันยาวใช้ความแข็งมารันยาวปิดกล่องได้ไหมยิงอ่านเลยแล้วก็ได้ซ้ำจังหวะนี้จ่อไม่เหลือครับ 2-0 ครับวันเดอร์ลุยส์
ทำชิ่งกับเพื่อนครับโรดิโกมาลันเยา แล้วก็ตัดสินใจยิงเองครับจังหวะแรกไปติดเซฟผู้รักษาประตูครับ
ดูดูลิมาช้าครับโดนวันเดอร์หลุยไปฉกซ้ายมีเจษดาจะพาหนีเองวันเดอร์หลุยวันเดอร์หลุยวันเดอร์หลุยจ่ายเลียดถวายผ่านแล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยครับธนดลขาวสะอาดครับ3-0ครับ
จังหวะสวนครับจากกลางสนามเลยครับ ลากขึ้นมาคนเดียววันเดอร์ลุยส์มองเห็นธนดลนั้นเติมขึ้นมาก็จ่ายให้ยิงแบบง่ายๆเข้าไป
สินปรวิทย์บทเวลาการแข่งขันครับจันทบุรี FC บุกมา เอาชนะบางกอก FC ได้3-0ครับ